เราจะไปเที่ยวเกาะสีชังนะคะ ขณะนี้ก็เป็นเวลา 6:00 น.ลงรถหน้าโรบินสันศรีราชานะคะ เราก็ได้ทำการเหมาสำล้อคันละ 80 บาท ถือว่าไม่แพงนะคะ เพราะว่ามากัน 2 คน แล้วก็ของค่อนข้างเยอะด้วยนะ
เราก็นั่งรถไปแล้วก็ชมวิวสองข้างทางไปนะคะ รู้สึกว่าโอ้ยมันเป็นอะไรที่เติมจิตใจให้ fulfill ได้จริงๆเลย เราก็จะเห็นแบบวิวทิวทัศน์ที่แบบมันสวยงามมากอะทุกคน มีวัด มีทะเล มีเรือ คือแบบสุขใจแล้วจริงๆค่ะ
เมื่อถึงเกาะลอยแล้วนะคะ เราก็จะขึ้นเรือข้ามฟากคนละ 50 บาทนะคะ ไปยังเกาะสีชัง จะบอกว่าเรือเนี่ยมีออกทุกชั่วโมงเลยนะคะ รอบแรกเนี่ย 8 โมงเช้านะ รอบต่อไปก็ 9 โมง 10 โมงนะคะ ออกทุกชั่วโมงเลย นี่ก็เป็นวิดีโอระหว่างนั่งเรือข้ามฟากมานะคะ จะบอกว่าเรือเนี่ยวิ่งไม่เร็วเลยนะคะ ใครที่ไม่เคยมาไม่เคยนั่งเรือเนี่ยจะบอกว่ายังไงก็รอดค่ะ ไม่เมาเรือแม้แต่น้อยนะ เขาก็จะค่อยๆขับไป เราก็ชมวิวสองข้างทางนะคะ ทะเลก็จะเป็นสีฟ้าคราม ท้องฟ้าสีฟ้าแบบสวยมากอะทุกคน อยากให้มานะ พอลงจากเกาะนะคะ ก็จะมีมอเตอร์ไซค์ให้เช่าเนาะ คันละ 300 บาท 24 ชั่วโมงนะคะ เราก็บึ่งรถมาเลยที่แรกนะ ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ มีที่ท่องเที่ยวแล้วก็สถานที่ถ่ายรูปนะคะ ไหว้พระเยอะมากเลยทีเดียวนะ จะบอกว่าสงบแล้วก็เย็นมากนะคะ ก็ระหว่างที่จิวได้มาที่เนี่ยจิวรู้สึกว่าคนก็มาเที่ยวค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็รู้สึกว่าวัดเนี่ยสะอาดมากนะคะ เขาก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยบอกแล้วก็คอยทำความสะอาด ชอบมากเลยค่ะ ที่นี่เขาก็จะมีจุดประทัดนะคะ เพื่อทำการขอพรแล้วก็แก้บนด้วยเนาะ จะบอกว่าระหว่างที่จิวมาไหว้ก็ได้ยินเสียงประทัดตลอดเลยนะคะ
ไหว้พระเสร็จแล้วก็รู้สึกว่าคอมันแห้ง ก็คอมันแห้ง
ก็เลยมาร้านกาแฟใกล้ๆกับที่พักนะคะ ชื่อร้านกาแฟ Flower Coffee Bar and Bistro นะคะ จะบอกว่าคุณลุงเนี่ยน่ารักมากนะ ด้านหลังแอบแกงน้องหมาตัวเองแล้วหนึ่ง เอาน้ำราดหมาตัวเองหนึ่ง ด้วยความที่เราก็แบบเห็นหมาน่ารักก็เลยแบบ เอากล้อง
แอบถ่ายนะคะ น่ารักมากเลย กำลังเลียน้ำอยู่ คุณลุงเอาน้ำราด
คุณลุงก็ใจดีมากนะคะ เราก็ขออนุญาตคุณลุงแล้วก็ถ่ายคลิป ถ่ายเจ้าน้องหมานะ ถ่ายบรรยากาศในร้านนะคะ เพื่อมาฝากเพื่อนๆทุกๆคน จะบอกว่าราคากาแฟก็ไม่แพงนะ ถ้าใครมาก็อย่าลืมมาแวะกันนะคะ สไตล์แบบชิลๆนั่งดื่มแบบกับเพื่อน หลังจากเช็คอินเสร็จนะคะ เราก็พาทุกคนมาที่หาดถ้ำพัง เดี๋ยวก็จะขึ้น insert รูปให้เลยค่ะ นี่แน่ สวยๆนะคะ ทะเลเองก็สวยมากค่ะ ทรายสีขาวนะ โขดหินก็จะเยอะหน่อยนะ ต้องระมัดระวังกันนะคะ
แกค่อยๆเดินนะระวัง
วันนี้ก็เป็นวันที่2แล้วนะคะ ทุกคนพามาที่สะพานอัสดางค่ะ มันสงบร่มเย็นแล้วก็วิวดีบรรยากาศดีมากนะคะ ที่สำคัญเนี่ยเป็นสถานที่ที่สำคัญในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะ แล้วก็มีความโรแมนติก คู่รักนะคะนิยมมาถ่ายรูปพรีเวดดิ้งที่เนี่ยเยอะมาก แล้วก็มันสวยอะสวยจริงๆค่ะ
เนี่ยเต๋า
เสร็จแล้วก็พาทุกคนมาต่อกันที่ร้านคุณทวดนะคะ จะเป็น feel อาหารตามสั่งชากาแฟสไตล์แบบชิลๆจะบอกว่าอร่อยดีนะคะ ราคาไม่แพงด้วย หลังจากที่เราทานอาหารกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนก็ต้องขอตัวกลับกรุงเทพเพียงเท่านี้ค่ะ จะบอกว่ามีความสุขแล้วก็สนุกมากๆเลยสำหรับใครที่ชอบก็กดไลค์กด Subscribe นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ชี้เลย จุดเกิดเหตุ <laughs> จุดเกิดเหตุ